นี่ทุกคน มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกนะคะ เห็นเขากิน แบบว่า มันเผ็ดมาก เราก็เลยอยากจะมาลองกินดูนะคะ ว่าจะเผ็ดขนาดไหน แอบกินมาได้ อันนี้ก็จัดมา10กระปุกแต่ทำไมเห็นกระปุกน้อย อีกข้างกระปุกอยู่ในบ้านค่ะ จะจัดแผ่นไหนเลย
ไปบ่อยู่น้ำน้องน้ำนุ่งข่อยเว้าหันบ่ไปแล้วแล้ววะ
ไปแล้วไปก็ที่ซื้อกินแล้วอยู่ผู้เดียวก็ได้
เราบ่ได้อ่านไปอยู่น้ำไผ่เลยอยู่นี่ไปอยู่น้ำน้อง
มีอยู่เนาะ
อีฟ้าพ่อ
เอาค่าดีใช่ไหม
อืม อร่อย ไม่เผ็ดเหรอ
ก็บ่ก่อยอีกล่ะก็ไปเฝ้า
เจ็บปวดเลยเอาเรื่องหาไปเที่ยว
เงินลูกไปนั่งอยู่ได้ทำไมเงินอยู่น้องลูก เอานี่นะย่านี่นะไปตาที่ตุนให้จะเว้าคือกับแม่พ่อแม่อันนี้ก็ได้ แต่ว่าลูกกับพญาอะไร
แป๊บนึงนะ
เจ้าหอบกับของแม่ลูกก็แบบนั้นแหละแล้วก็เป็นเทวานเราก็เห็นที่เราบริยินให้เราบ่ปากเคยเราเมื่อยตัว คุณเรานั่งอยู่ในเฮือนเขาไปเอื้อนพักนอกนี้เขาก็เอาเสือเขาไว้แล้วเขาก็หนี เลิกจังหันเขาก็ขึ้นมาอีก เขาบอกติ๊กอีพวกไปใส่อันนี้เด็ด
โทรศัพท์เราไปมีเงิน
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
กินข้าวหรือบ่อีแม่